เดี๋ยวดูนกฮูกนะ นับหนึ่งถึงสิบเป้าวะ หนึ่งถึงสิบ เอาว้าว โอ้โหคอมหักคอมแหง โคตรเลยว่ะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำชุดเซ็ตที่มันสุดๆกันไปเลย ลุงป้าน้าอ่านเล่นไม่เป็นก็ผ่านอะบอกตรง วิธีการเล่นมันก็ไม่ยากคือปืน เอาปืนอันนี้นะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราฮิวมากกว่า สิบ health สิบ พลังชีวิตเนี่ยจะสร้างความเสียหายในวงกว้าง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการฮิวซึ่งถ้าเราฮิวสิบก็สร้างความเสียหาย สามสิบ สามสิบ หรือ สี่สิบ เนี่ยแหละ ทั่ว รัศมีวงกว้างเขาบอกงี้ศัตรูรอบๆตัวเราจะได้รับความเสียหายหมดเลยนะ แล้วก็อีกอันนึงที่มีความสำคัญก็คือ หมวก ก็เวลาเราฮิวฮิวมากขึ้นถูกไหมถ้าเราฮิวฮิวมากขึ้นอันเนี้ยโอเคกับ กับ focus hit มีโอกาสติด cri เพราะว่าการติด cri เนี่ย มันจะมีว่าติด cri แล้วฮิวด้วยมีเหมือนกันนะก็มีมีแค่นี้แล้วอัพชุดเกราะทุกอย่างไปให้เต็มนะอันนี้เป็นตัวอย่างการเล่น run ใหม่คือคุณไม่ต้องไปยิงมันเลยอ่ะคุณก็ยังจะชนะยืนเฉยๆชนะเอางี้สิ่งที่คุณต้องมีคือ skill อันนี้ Retaliation ศัตรูโจมตีสะท้อนกลับ สองร้อยห้าสิบ damage และพยายามหา Bloodthirsty อันนี้มาให้ได้ Max เอช พี คุณลดลงครึ่งหนึ่งจะ heal สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่คุณสร้างแต่ทุกๆห้าวินาทีคุณจะเจ็บห้าสิบหน่วยพอสอง combo นี้มาบวกกันนั่นหมายความว่าพอคุณโดนตีคุณจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ตีคุณสองร้อยห้าสิบแล้วจังหวะนั้นเนี่ยคุณก็ฮิวยี่สิบห้าด้วย skill พิเศษของปืนคุณจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูโดยรอบโดยประมาณเจ็ดสิบห้าหน่วยอะแต่พลังชีวิตของคุณต้องลดไงมันถึงจะฮิวซึ่งถ้าหากว่าพลังชีวิตของคุณเต็มอยู่อะคุณก็พยายามไปให้ศัตรูมันตีคุณเพื่อที่จะให้มันฮิวขึ้นมาและเมื่อคุณฮิวขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายโดยรอบให้กับศัตรูทุกตัวที่อยู่วงกว้าง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเจ็บแล้วก็ฮิวเจ็บแล้วก็ฮิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรืออีกทางเลือกหนึ่งของการเล่นนี้ก็คือ skill Healthy Optimism บวกกับ Morale Booster ทุกครั้งที่คุณ heal คุณจะมีโอกาส cri และทุกครั้งที่คุณ cri คุณ heal คุณก็แค่พยายามหา cri มาเยอะๆเวลาคุณเล่นปืนนี้ซึ่งสอง combo เนี้ยจะเป็น combo ที่ผมโชว์ให้ดูตอนต้นเกมยอมโดนนกฮูกตีสักทีสองทีเพื่อให้พลังชีวิตมันลดและคุณก็ยิงรัวๆเลยแล้วหวังว่ามันจะเกิด cri หลังจากนั้นคอมคุณก็จะ hang ภาพมันจะตัดแล้วนกฮูกก็จะตายแรงเหมือนกันไม่ได้น่าเกลียดเลยเนี่ยจะเห็นว่าวิธีการเล่นก็คือยอมโดนตีสักทีสองทีก่อนแต่ตอนนี้ combo ผมนี่มีครบทั้งสองแบบเลยคือใครตีผมมันก็จะสะท้อนกลับและเห็นไหมว่าศัตรูมันล้มหายตายจากเองเลยตามันก็มองดูพลังชีวิตเอาไว้อะถ้ามันเริ่มลดเยอะเราก็ยิงช่วยมันหน่อยถ้ามันเต็มอยู่ก็ยอมโดนตีก็แค่นั้นเองครับแต่ว่าศัตรูอย่างไอ้ต้นไม้นี้เนี่ยถ้าที่สะท้อน damage สองร้ ร้อยห้าสิบ มันจะไม่สะท้อนนะสำหรับศัตรูที่มันยิง น่าจะใช้ได้กับศัตรูที่มันโจมตีระยะประชิดเราเท่านั้นน่ะ แล้วก็เวลาเราโดนกับดักเนี่ย ความเสียหายของกับดักมันก็ไม่สามารถที่จะฮีลได้ด้วยเหมือนกันนะ เอาง่ายๆก็คือเราจะต้องโดนศัตรูโจมตีระยะประชิดเท่านั้น เดี๋ยวผมปล่อยให้ดูห้องนี้คือศัตรูพวกนี้มันจะโจมตีระยะประชิด แล้วยืนเฉยๆให้มันตีก็ได้แต่อย่าโดนกับดัก ตัดภาพมาที่นกฮูกเลย ดูซิว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน นี่นกฮูกเลเวล Frenzy สามแล้วนะ เป็นไงบ้างฮะลุงป้านาอา เป็น combo ที่ได้ยากก็จริง แต่ถ้าได้มาแล้วแล้วก็การันตีการจบเลย เอาไว้ถ้าผมมีอะไรบ้าบอคอแตกแบบนี้อีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมานำเสนอเพื่อนๆอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.